เออเช็ดซะเนาะระวังยุงเด้อ จักดีๆหมวกบ่เอากะ
มาเอามันไม่กระเฉบกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมง
หมวกอยู่หั่นเอาบ่
เกิด บุญปานองได้ได้การต่ำก็มี
โอเคไปเร็วมาเร็ว เลยไปเอาหญ้าสวนอะเมาะ
บ๊ายบาย อะไร โอ้หางงามๆอันนี้ก็ลำหูลำตาคนเขาอยู่เนาะ หนึ่งหาง อันนี้ไว้ก่อน มันมีนี่ต่ออีกครับ เพราะว่านี่มันก็จะเป็นมันจะแข็งเนาะ นี่ อะไรมันเหมือนนอช้างครับ หางสวยๆเลย หางน้อยๆ แกงมะ มันแบบจะมีปันเลอร์นะครับ เดี๋ยวนี้มันเริ่มเขียมแล้วเด้อ เขียมแล้ว เปิดกระหาเฮากระหาเนาะมันจะมีกระเฮาหาคนเดียว นี่อาศัยลำหูลำตาเปิ้นนะครับเนาะโอ้อันนี้เป็นไม้ละปล่อยมัน ปล่อยมันกัน ปล่อยมันเป็นไม้เห็นเนาะ ต้องอาศัย ลำหูลำตาเปิ้น นี่ครับ ถ้าเป็นลำหูลำตาเปิ้นก็ไม่ได้ เปิดคงเป็นอย่างไว้เหี่ยกูก่อก้าเนาะมดดอยนี่ นี่ขาวโจโพ อ๋อแต่มันลึกครับ เนี่ยหักแต่งแล้วครับนี่ ได้ประมาณตะเอะนี่ครับนี่ ได้สามหาง ไปหมดกับนัก หอนไปตัวครับ ล่างพร้อม ก็ได้หางงามๆอยู่ครับ สามหัวสวยๆโอเค อ้าวไปได้ จบคลิปก่อนนะครับเนาะเอาบรรยากาศมาเจาะหนอฮือ เอฟ ซี พอเตาอีก่อน เดี๋ยวไปได้ฟังเจาะ ฟังโละแล้วก็ เบิด จะทำนี่ให้พอครับการเก็บวัตถุดิบ หนออะไรสดๆ ไว้กิน ไว้ขายหมดปีนะครับเนาะ โอเคเตาอีก่อนครับ สวัสดีครับ